เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวขาทรายนะครับ ก็จะมีด้วยกันสามระดับนะครับ จะเป็นขาทรายนะครับ นี่นะครับ สามารถพับได้นะครับ ผมตัวนี้เป็นโลหะทั้งตัวนะครับ ย้ำว่าโลหะทั้งตัวเลยนะครับ จะมีอ่าก็แค่ในส่วนของที่รองนะครับ ตัวนี้นะครับ กันลื่นนะครับ ก็จะเป็นยางนะครับ ไม่ใช่พลาสติกนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ ที่เหลือเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับเพื่อนๆพี่ครับ จะเป็นขาทรายราคาประหยัดนะครับอ่านี่นะครับ สามารถจับรางได้นะครับ จับราง ยี่สิบ มิลได้นะครับ โดยแถมอะแดปเตอร์ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะแถมอะแดปเตอร์ตรงนี้ให้นะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนะครับ ผมนี่นะครับ จะแถมอะแดปเตอร์ตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็สามารถจับกับหูกระวินได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะยาวนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ หก นิ้วนะครับ หก นิ้วถึง เก้า นิ้วนะครับ นี่นะครับ ยืดยาวได้ เก้า นิ้วนะครับ ปรับได้ ห้า ระดับนะครับ โอเคนะครับ จะเป็นสปริงแบบนี้นะครับ สามารถ พับเก็บได้นะครับ นี่นะครับ พับเก็บได้นะครับ นี่นะครับ ก็เก็บได้แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ เหมือนกันเลยนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ ทั้งสามรุ่นนี้นะครับ แตกต่างที่ความยาวนะครับกับราคานะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ หกถึงเก้า นิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับผม ค่าพื้นที่ห่างไกลทางร้านไม่บวกเพิ่มนะครับ ย้ำนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวไปดูรุ่นต่อไปกันนะครับ รุ่นต่อไปนะครับ ก็จะมีความยาวนะครับ หก นิ้วนะครับ ถึง สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ความสามารถเหมือนกันนะครับ ใส่หัวกระวินได้นะครับ แล้วก็จับราง ยี่สิบ มิลได้นะครับ ตัวนี้นะครับ พับเก็บได้นะครับ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ โลหะทั้งตัวนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆพี่ ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่นะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมจัดส่งฟรีนะครับผม ความยาวอยู่ที่ เก้า นิ้วถึง สิบห้า นิ้วนะครับผม นี่นะครับ โอเคนะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวยาวสุดนะครับ ตัวนี้ขายดีมากนะครับ ตัวยาวสุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวนั่งยิงได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ความยาวจะอยู่ที่ สิบสี่ นิ้วนะครับ ถึง อ่า ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ สิบสี่ นิ้วยังไม่ได้ยืดนะครับ พอยืดจะได้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ยาวมากนะครับ สมาชิกนี่นะครับ สามารถนั่งโต๊ะยิงได้เลยนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ สามารถ พับเก็บได้นะครับ นี่นะครับ ตั้งได้นะครับ จะเป็นสปริงนะครับ นี่นะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับ นี่นะครับ ยาวมากนะครับ สมาชิกนี่นะครับ พับเก็บแบบนี้ได้นะครับ ขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ พับเก็บได้นะครับ นี่นะครับผม อ่า โอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นยาวสุดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะไปติดปืนแล้วก็จะไม่ทนทานจะไม่แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ทนทานแข็งแรงแน่นอนนะครับทำจากโลหะทั้งตัวนะครับ อ่า โอเคนะครับผม สำหรับตัว ยาวที่สุดนะครับ สิบสี่ นิ้วถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวมจัดส่งฟรีนะครับ สินค้ามีพร้อมส่งนะครับผม สินค้ามีรับประกันนะครับ หากซื้อไป เสียชำรุดนะครับ ภายใน สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือนนะครับ ทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับผม หากท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 นะครับผม ทักมาสอบถามกันได้นะครับผม วันนี้รีวิวนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ